ไม่ใช่ว่าใส่บาแบกหามมีความรู้อะไรดีๆ ถ้าไม่เล่าต่อมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย วันนี้ไม่พูดมากนะคะ มาค่ะ มาทำปลานิลเจียน สูตรง่ายๆ ทอดปลายังไงให้หนังไม่ติดกระทะ ตั้งกระทะให้ร้อนให้ควันขึ้นเลยนะคะ ตอนนี้ยายน้อยก็กำลังจะลองสูตรนี้ ตั้งกระทะให้ร้อนให้ควันขึ้นเลยค่ะ ให้กระทะ หอมฉุย ตอนนี้กำลังล้างปลาอยู่ค่ะ จริงๆแล้วก็ล้างแล้วล่ะ แต่เราเข้าตู้เย็นก็เลยต้องล้างอีกรอบนึง ให้กระทะเราควันขึ้นค่ะ ตอนนี้กระทะเราควันยังไม่ขึ้น นี่เห็นไหมคะ กระทะเราควันขึ้นแล้วค่ะ พอควันขึ้นแล้วก็จะใส่น้ำมันลงไปเลย อันนี้สูตรจากคุณยายวัย 80 ปีนะคะ ที่ท่านให้สูตรนี้มาค่ะ ท่านว่ารับรอง หนังไม่ติดกระทะแน่นอน อ้าว แต่คุณยายไม่ได้บอกนี่สิคะว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณยายไม่ได้บอกสิคะว่าใช้ไฟแบบไหน อ้าว น้ำมันยายน้อยไม่พอ น้ำมันไม่ท่วมตัวปลาค่ะ ทำยังไงล่ะคะ น้ำมันไม่ท่วมตัวปลา ปลาเราใหญ่เกิน ปลาเราตัวใหญ่เกิน งั้นเราเอาแค่ทั้งหัวก่อนเนาะ ทั้งหางเอาไว้ที่หลัง นะ ได้น้ำมันมาแล้วเติมเลยค่ะ เติมน้ำมันอย่างเงี้ยเนาะ ไม่รู้จะเสียสูตรหรือเปล่า ได้น้ำมันมาอีก1ขวด เดี๋ยวเป็นยังไงคอยดูกันต่อไปนะคะ ช่วงเวลานี้ยายน้อยก็จะไปทำเครื่องผัดสำหรับปลาทับทิมเจียนของเราค่ะ แต่ว่าไม่มีหอย เอ้ย พูดผิดค่ะ ไม่มีอะไรนะ เห็ดค่ะ มาค่ะ จะพลิกแล้วนะคะ เอาอันนี้หางติดกระทะค่ะ เพราะว่าน้ำมันเราไม่ถึง สูตรคุณยายนะคะ วัย 82 ปี บอกว่าไม่ต้องใส่น้ำส้ม ไม่ต้องใส่อะไรเลย จะพลิกแล้วนะคะ อึ๊บ โอ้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  นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยๆนั่นก่อน ยายน้อยกลัวมันจะคว่ำใส่น้ำมันในกระทะป้าบเนาะ โอ้โห เยี่ยมค่ะ เยี่ยมเยี่ยมค่ะ แต่นี่ยายน้อยทอดนานไปหน่อยค่ะ ใช้ได้ค่ะ มาค่ะทุกคน เรามาดูการกลับปลาของเราค่ะ ว้าว ว้าว สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกระทะสำหรับผัดเครื่องนะคะอ้าวเปลี่ยนกระทะ สำหรับผัดเครื่องของเราค่ะ น้ำมันก็ใช้น้ำมันเก่าเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าน้ำมันเราไม่ไหม้เนาะสูตรของคุณยายน้ำมันเราไม่ไหม้นะนี่เห็นไหมคะ น้ำมันเราไม่ไหม้ ไม่ไหม้ อันนี้เครื่องสำหรับราดปลาทับทิมเจี่ยนของเรานะคะ เดี๋ยวน้อยจะใส่นี่ ใส่ขิงซอยลงไป ขิงซอยของเราหอมแล้วยายน้อยก็จะใส่รสดีค่ะ เต้าเจี้ยว ใส่รสดีใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลย ใส่ซอสหอย ใส่ซอสหอยลงไป ใส่นี่ปรุงรสโอ้ยทุกคนยายน้อยลืมใส่พริกค่ะอ่ะไม่เป็นไรใส่ตอนนี้เลยก็แล้วกันเพราะว่าปกติพริกจะต้องใส่ก่อน ขิงแต่ไม่เป็นไรสูตรไม่ตายตัวอยู่แล้วเนาะ เราไม่ได้ทำขายเราทำทานเองค่ะ ตอนนี้ก็จะผัดแล้วนะเดี๋ยวเติมน้ำหน่อยค่ะ เติมน้ำนิดนึง เติมน้ำลงไปนิดนึงก่อนค่ะ อ้าวคราวนี้ก็มาขั้นตอนการชิมค่ะน้ำมะขามค่ะ มะขามนี่เป็นมะขามใหม่น้ำใสแจ๋วเอ้ยน้ำเหลืองอ๋อยเลยค่ะ อุ้ยเม็ดลงไปด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถึงขั้นตอนการชิมแล้วนะคะอันนี้คือน้ำล้างก้นถ้วยใส่ลงไปเลย น้ำล้างก้นถ้วยใส่ลงไป น้ำตาลใส่น้ำตาล แค่นี้ก่อน ผงชูรสไม่ใส่เพราะเราใส่อันนี้ไปแล้วอันนี้เราก็จะมาสู่ขั้นตอนการชิมค่ะ ยายน้อยชอบน้ำเยอะเนาะก็เลยใส่น้ำเยอะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ทำทานเองค่ะใช้ช้อนเนี่ยแหละค่ะชิม เอาชิมแล้วค่ะไม่เปรี้ยวชิมแล้วไม่เปรี้ยวงั้นใส่น้ำมะขามลงไปหมดเลย น้ำตาลใส่หมดเลยค่ะเค็มไปนิดนึง ยังไม่ได้ใส่น้ำปลานะแต่ว่าเค็มเต้าเจี้ยวค่ะน้ำตาลใส่ลงไปหมดเลยเดี๋ยวชิมอีกทีค่ะ ชิมอีกที โอเคแล้วค่ะโอเคมากเลย แล้วยายน้อยก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะนี่ ขึ้นช่ายหรือว่าตั้งโอของเราค่ะใบหอมยายน้อยไม่ได้ใส่ต้นหอมนะเพราะว่ายายน้อยจะเอาต้นหอมไว้ปลูกค่ะ อันนี้ผักยายน้อยใส่ไม่หมดนะคะจะเก็บไว้ต้มยำกุ้งตอนเย็นค่ะ เพราะว่าอยากกินต้มยำกุ้งอ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเรียบร้อยแล้วยายน้อยก็ปิดแก๊สที่ถัง เสร็จแล้วก็มาปิดแก๊สที่เตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเสร็จแล้วเราก็ไปราดปลากันเลยค่ะไปเราไปราดตัวปลากันเลยค่ะอุ้ยเตะกล้องซะเฉยเลยค่ะ เรามาราดตัวปลาเลย เรียบร้อยแล้วนะคะปลาทับทิมเจียนของเราค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะสำหรับคลิปนี้ปลาทับทิมเจียนของยายน้อยก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะน่าทานไหมคะทุกคน น่าทานไหมคะ